เขาเว้าหลายพันสิเอาลงบาด เอามันคือเฮ็ดได้บาด
ลงสมัยเดียวได้8 ปีเอาขึ้นดอกเอา
ขนาดเราได้อยู่ของฟรีเนี่ยปกติเราสิได้ซ่อมสิได้ลงไม่เสียเงินเป็นหลายแสน
บ่ให้ซ้อม
เรายังบ่ว่าประยุทธ์ดีมึงดู แทนที่ว่าสิว่า
ดีมันขับเคลื่อนไปบ่ได้เนาะ เครื่องบ่มีมันก็สิได้ยู่เอาตัวอีพ่อรถเอา
เราได้เงินฟรีอยู่400,000
บ่ดีตัวคนบ่มักเนาะ
400,000ตัวสมัยหนึ่ง
ลงอบต3 4 5สมัยนี่เบิดหน้าไปหลายทงเลยได้เหลืออยู่แปลงเดียว ลงไว้บัดนี้ขายว่าขายเงินบ่
ไม่ คือว่าได้ยินว่าเป็นอบต8 ปีมันก็สิลบ
โอ้ยมันบ่รู้จังได๋ซองขาวอยู่ปี
โอ้โห
แม่นอบตฟรีเด้
เป็นอบตมานี่20 ปี
ปานนั้นยังบ่ย่องหัวหน้าเจ้าของ
4 4 5 20 5สมัย20 ปี
โอ้
ไว้อ่านมันก็ว่ากันตัวน้อยลงหน่อยลง โอ้ย มันเป็นจังไดกว่าเดี๋ยวนี้
เป็นจังไดเนาะพ่อคู่มือนี่มัน
กูเมื่อเนี่ยหนึ่งคือการเมืองมันบ่อยู่คงที่สิขึ้นสิลง
จังได
ครับอีกอย่างหนึ่งรัฐบาลกำลังเปลี่ยนทาน
เครื่องมันบ่มีว่าซั่น
อีกอย่าง
เรือดำน้ำบ่มีเครื่อง
มันบ่มีเครื่อง
เอาบัวว่าเรือดำน้ำบ่มีเครื่อง
มันก็เลยได้สู้ไป
ขับเคลื่อนไปบ่ได้
เงินกูมือสิซื้องัวก็สิจงไว้
ครับ
คันสิซื้องัวหมุน ผัดไปบ่รอดเด้
ครับ
จักสิเอาใส่กินข้าวเพราะว่า
อ่า
นี่10 บาทนี่แหละ
จักอันใดสิขึ้นจักอันใดสิลงเย็นนี่
อันสิได้1,000นี่สิได้ขายอยู่ดอกบาง1,000นี่ หวยขาดทุนพูด
คู่มือนี่
200
คู่มือนี่นะบ่
ครับ
เออ
หรือเพิ่มขาดทุนซ้ำ
เออ
ขาดทุน500ไปสั่นแล้ว
ขายบ่ได้ก็จำเป็นต้องได้ขาย
แม่นตัว
ซิดออกไป
สิออกสักกันมันติดโดนโพด
ครับ พ่อบุญชูเจ้าหายหน้าหายตาไปยังไดมา
โอ้สวัสดีครับผม
ครับผม
โอ้ยายอยู่เฮือนเสียยายเฒ่าเสีย
แม่เจ้า
แม่
อายุแล้วหลายมันไดละ
87
โอ้
นอนไปซื่อๆเสียไปหาลูกหาเต้าอาทิตย์หนึ่งจัดงาน
อืม นอนนั่น
มันฮ้อนมันเอาแล้วหลับ
นอนกลางคืนมายามอันมื้อเช้ามาไป
บ่นอนกับเว้นนี่แหละถามเราอยู่คอยไปง่ายคุย
โอ้
ขึ้นมาเราไปแหละหน้าเรือกันเติมเอาคอยว่า
ครับ
บ่ได้ว่า
เออ คนบุญหลายตัวล่ะ
ครับผมเรารับไปซื่อ
รับไปเลย
80 กว่าครับ
ครับ ถือว่าบุญหลาย ก็เลยยากนำ
ครับผม
การทำงานเนาะ
ก็แล้วงานครับผม
ครับ
ยังก็แต่ว่าทางน้ำแข็งบ่ได้หนีอยู่เดี๋ยวนี้
ครับ
ก็ออกมา
อ่ะมื้อนี้ได้หยังมาเนี่ยพ่อ
นี่ครับผมสอง
มา มา พ่อบุญชูเพิ่นได้
สองสาว
สองแม่สาวเนาะสองตัว
ครับผม
ตัวแรกนี่แม่สาวตัวนี้สูง น่าจะประมาณ 140อยู่พี่น้อง แม่สาวทับสมไปพ่อ
สมแล้วครับผม
สมยังพ่อ
ครับผม
สมยัง
สมโตสมโต
สมโตเนาะ
ครับผม
ได้โดนมาได
ได้ดุลแล้วได้2 เดือน
2 เดือน สมโต บ่ทันตรวจบ่พ่อ
บ่ คือควายคอกเขางัวคอกเขา
เขาสมมาให้เขาสมมาให้แม่นบ่
ครับผม
นี่พี่น้อง ประกันแข้งขาให้
ครับผมมีตำหนิอยู่หน่อย
โอ้ขาเพิ่นเป็นหยังล่ะพ่อ
ใจเล็กครับผม
นี่เนาะมีบวมๆอยู่ขานี่ เป็น ก้อนเนื้อบ่พ่อหรือเป็นถุงน้ำเนาะ
เป็นถุงน้ำ
เป็นถุงน้ำเนาะ
ครับ
นี่พี่น้องบ่เป็นหยังแม่นบ่ย่างได้ปกติ
ปกติ
ครับ
ย่างดีพร้อม
ครับประกันแข้งขาให้แต่ว่าท้องบ่ทันตรวจมาคุยกันเอา
คุยกันเอาครับผม
เครื่องดำบ่เนาะพ่อเนาะ
ดำดำครับผม
เครื่องดำเนาะตัวนี้ อัน
บ่มักกล้องบ่ได้บ่มัก
เนี่ยอันแต่อันท้ายหนีจากกล้องผมพี่น้องเครื่องดำ หางกะยาวใส่ได้อยู่พี่น้อง
บ่มัก
ครับ สูงใหญ่ได้อีกแล้วพี่น้อง หัวใหญ่ยาวเติบอยู่ แม่นี่เท่าไหร่พ่อเปิดไว้
ว่า30เด้อครับ
30,000เนาะ
ครับผม
ต่อเอา
ต่อเอา
ต่อได้อยู่พี่น้อง
ต่อได้หลายเติบพุ่นละ
ครับ
ครับบ่ไปส่งไก่
เบิ่งบือเบิ่งลึงเพิ่นเด้อพี่น้องบือลึงชัดเจนครับ
หนังหนาใสครับผม
ออก
เลือดเฟสเลย
ออกลูกผสมครับออกบามันหลายเติบแล้วตัวนี้แม่พันธุ์แม่บอก30,000เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สมให้แล้ว2 เดือน
ครับผม
30,000ครับต่อได้อยู่แล้วก็ด้านข้างผมพี่น้อง แม่สาวคือกัน
แม่สาวงามสาวน้อยสาวน้อย
สาวน้อย
ครับ
บ่ทันทำมันสมบ่พ่อตัวนี้
บ่กำลังเป็นประจำเดือน
ตัวนี้สูงสิประมาณ138ครับพี่น้องเครื่องอม สีเม็ดข้าวเปลือก ประกันแข้งขาให้คือเก่า เชื่องครับนิ่งตัวนี้ สีเม็ดข้าวเปลือกเขาเปิดเท่าไหร่พ่อแม่สาวเขา
27ครับผม
27เนาะ
ครับผม
ต่อได้
ต่อได้นิดหน่อยครับผมแต่บ่ไปส่งไกลกันเลย
ครับ
100 โล
ถ้าแพ็คคู่นี่ลดได้หลายอยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้หลายครับผม
ครับผมเอ้ากินระบบมาม่ามื้อนี้น้องน้ำมนต์ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม แม่แม่
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อใดเปิดเทอม
16
16หลังเลือกตั้ง
ครับผม
เรียนอยู่ไสก่อนเดี๋ยวนี้
เจริญศิลป์
เจริญศิลป์อยู่ป
5
ป.5 <laughs> สิสูงถ่วมพ่อแล้วพี่น้องยังอยู่ป.5อยู่ แต่ว่า
มันเท่ากันเลยเนี่ย
<laughs> ป.5ครับพี่น้องแต่ว่ามักสาวแล้วว่าท่านว่าเพิ่นซิมอยู่
ครับผม
<laughs> อ่ะ
มันบอกหาเขายายเฒ่ากินมันว่ากินอยู่บ่อันตายแล้วมันว่า
<laughs>
มันว่าอิหยังมันว่าแต่เป็นคนอยู่ยังบ่กินมันว่าโอ้
แม่นความเพิ่นนั่นล่ะ
คนหลายๆไปมือจากบ้าน
ครับอ่ะตัวนี้27
ครับผม
ตัวแม่สมแล้วนั่น30,000
ครับผม
อยากยกอยาก
ครับผมต่อรองได้
ครับ
เอาแพ็คคู่ก็ลดได้หลาย
ยกแยกกันมาคุยกันเบิ่งเบอร์โทรพ่อ
อยากได้งัวไปเลี้ยงมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับหญ้าเกิด
รูปกะสิขายบัดนี้
0653166503 0653166503 พ่อบุญชู บ้านวังน้ำเย็นเนาะ
ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
พ่น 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 พ่น
แม่ลูกเนาะพ่อเนาะ
เอ้ย ว่าลูกแรกเด้
แม่ลูก ลูกตัวผู้ ลูกแรก
ลูกแรก
ได้จักเดือนเนาะพ่อเนาะ ผู้น้อยนี่เนาะ
ลูกมันอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละ
3-4 เดือน ผู้น้อย หมักโตนน้อยครับ ดากบักใหญ่
ดากบักใหญ่
ครับ ผู้ตัวนี้
ว่าลูกแรก เออ ฮู้เด้อ
ลูกแรก แม่เป็นจั่งใดพ่อ ทับสมไป
แม่มันก็ว่าทับได้ แต่ว่าเฮาก็บ่มั่นใจ เนี่ยงัวซื้อคือกัน
ครับ
แต่ว่าเขาว่ามันมาแล้ว เขาว่า
เขาว่ามา
ครับ เขาว่ามาก็เพิ่นสิได้เดือน 2 เดือนผ่านได้ล่ะพ่อเขาว่า
ประมาณเดือน 2 เดือนเนาะ
แม่น ไปพุ่นเด้อ
ครับ
แต่ว่าเราก็บ่มั่นใจ เพราะว่ามันว่าหัวกาเอามา 2-3 มื้อนี่ แต่ว่านิสัยดี
สมหยังมาก็พ่อ
เอาสมเคเอฟผู้ไหน
สมใบสมหลอด
แม่น แต่ว่ามันบ่เห็นหลอดเห็นใบมัน แต่ว่างัวถือก็เลยบ่ถามมาพร้อม
กะ
ก็ไปลุ้นเอา
คุยกันท้องว่างเนาะพ่อเนาะ
เออ คุยกันคือท้องว่าง
ครับ ง่ายๆ ครับ ไปซ้อมไปสมบ่พี่น้อง ถ้ามันขึ้นก็ได้
ขึ้นก็สมเอา ถ้าบ่ขึ้นก็ดีไป
ครับ งัวลูกแรก
ลูกแรก ลูกแรก
ลูกตัวผู้ แต่ว่าแม่นี่บ่จ่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
กินเก่งว่ามันสิมาน แต่ว่าสิติดอะล่ะ มันกินเก่ง
ครับ มีสิทธิ์ได้ลุ้นครับ อาจจะท้องหรือบ่ท้อง อันนี้ผมก็บ่ฟันธงเด้อพี่น้อง แต่ว่าเนื้อตัวตามที่เฮาเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
แม่น มันเกลี้ยง
ครับ เกลี้ยงใสดีครับ
ถ้ามันเกลี้ยงนี่บ่หลอทั้งทีก็คือว่า
ครับ
แต่ว่าเฮาก็บ่โทษกัน
ครับ ปกติงัวลูกตัวผู้ดูดนมนี่มันสิจ่อยครับพี่น้อง แต่ว่าตัวนี้ยังพีอยู่
เครื่องมันก็หดอ่อนๆ
ครับ
นมมันดี
ครับ เพราะว่าช่วงนี้มันก็อึดหญ้าพร้อมพี่น้อง ปกติมันสิจ่อยงัว แต่ว่าตัวนี้อ้วนครับ ยังพีอยู่
นี่ฮู้นิสัยดี เอาไปใส่กระไป
ครับ สูงก็สิประมาณ 135 เนาะพ่อเนาะ
ประมาณ
ครับ เครื่องอมแข้งขาดี ส่วนท้องนี่ไปลุ้นเอาครับพี่น้อง แม่ลูกเขาเปิดเท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้นี่ 100 กิโลส่งฟรีนี่ว่าอยากเปิดไว้ 39
39 เนาะ แม่น แม่ลูกได้ลูกตัวผู้
เออ
ซื้อสองอาจสิได้สาม
แม่นครับ
ครับ ไปลุ้นเอาพี่น้อง
ลุ้นไป ท้ายแข้งขาดี บ่มีหยัง นิสัยดี
ครับ ประกันตำหนิให้ทุกอย่าง ลูกแรกพร้อม
เป็นว่าลูกแรก
ครับ 39 ต่อรองได้ ได้มาโคมเดียวเนาะพ่อเนาะ มื้อนี้เนาะ
มาโคมเดียว ต่อรองได้ คุยกันได้ 100 กิโลก็ส่งฟรีคือเก่า
ครับ
เออ ต่อได้ บ่ต้องถามค่ารถ คือฮอดงาน ครับ โอเค
อ่ะ เบอร์โทรพ่อ
ครับผม 063
063
873
873
2545
2545
ต่อติ่งนาสมบูรณ์
ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ พ่อ ครับ
ครับ นี่แหละอยากให้พี่น้องเขาไปเลี้ยงอยู่ อยากฝากไว้อยู่ดอก มันดี มันดี มันฮู้
ครับ
หญ้า กันเนื้อมันหนัง
หญ้าเกิดแล้วเนาะพ่อเนาะ เอาไปเล็มหญ้าแล้ว นี่พี่น้อง อยู่สนามอยู่ตลาดกันหญ้าก็เริ่มเขียวแล้วนี่
นิสัยมันดี ไปเลี้ยงก็ได้งัว
ครับ
มันฮู้
ปกติงัวแม่ลูกอ่อนมันอาจจะมีอาการแหน่จักหน่อย แต่ว่าตัวนี้บ่มีหยังครับ
บ่มีหยัง
บ่มีหวงลูกครับ
อันนี้ฮู้ ลูกมันก็แล่นตุ้มๆ อยู่นำจักหน่อยอยู่
แข็งแรง ไข่ดำพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> หนุ่มน้อยตัวนี้ ครับ หมอฤทธิ์สู้เนาะครับเนาะ
สู้ตลอดครับ
ครับผม
สู้
ครับผม เอาฝากเบอร์โทรไว้นะหมอฤทธิ์
081
081
051
051
7293
7293
ครับ
พี่น้องสนใจสิเอางัวเอาหยังมาขาย บ่ว่านายฮ้อยหรือว่าชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็ปรึกษาเรื่องงัว
ครับผม
บ่ว่าสิเจ็บไข้ได้ป่วยอิหยัง ฉีดยูกฉีดยา ก็ฝากไว้เนาะครับเนาะ
ครับ ครับเทียมคือเก่า
หมอฤทธิ์ ครับผม สมเทียมฉีดยา มีปัญหาหยังก็โทรมาปรึกษาหมอฤทธิ์ได้ครับ
ได้ครับ
เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับผม
ครับ กลับแล้วครับเด้อคุณพ่อ ครับผม ครับ กลับแล้วอ้วน บ่กลับบ่ บ่ไปเล่นบ้านโคกศิลาบ่
บ่ อันมัน
เอา ก็อย่าลืมพี่น้อง กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับผม เป็นกำลังใจให้สบายใจฟาร์มครับ บ่ว่าสิเป็นทาง YouTube แล้วก็ทางเพจ Facebook สบายใจฟาร์มด้วยพี่น้อง กดเข้าไปติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ให้นะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ